ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับพบพ้อกับผมบ่าวศักรินทร์อีกเช่นเคยครับพี่น้องปองปายมื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมค่ายกกแต้สตูดิโอครับ หลังจากที่เราไม่ได้พ้อกันดูนะครับ พี่น้องไปเดินทางครับผม แล้วตอนนี้เขาก็ฮอดแยกไฟแดงพิบูลมังสาหารนะครับวันนี้จะขึ้นสะพาน <coughs> โอ้ยตายตายค่อยตายแล้วสิขึ้นสะพานนะครับข้ามคลองข้ามคลองกัน
มูน
ข้ามมูลมั้ง ไปพี่น้องไปเดินทางไปด้วยกันพาพี่น้องข้ามมูลซะก่อนครับ น้ำมนต์ไหลหลังสองฟากฝั่งอุบลวารินครับพี่น้อง วันหยุดจะลดหลายๆเนี่ยพี่น้อง ก็ผู้ใดเดินทางก็ ไปมากๆครับรถระมัดระวังกันเด้อครับพี่น้องพองไป ผมก็คือกันนะครับผู้หนึ่งพี่น้องข้างหน้าขึ้น ปีนี้ อาจจะมีการท่วมเกิดขึ้นนะครับปู้พี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นบักหลายเลยพูน
เครื่องปั่นเครื่องปั่นน้ำ
เครื่องปั่นอันนี้ต้องมาทำงานแล้ว
เครื่องปั่นน้ำ
ผลิตไฟฟ้าจากน้ำนะครับอ้าวพี่น้อง สิผ้าขามเอา อันนี้คือสะพานขามม่วนนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ สะพานพิบูลมังสาหารนะครับ
เครื่องปั่นน้ำกำลังทำงานแล้ว
ไฟฟ้าก็ลงแล้วคือระบายน้ำนะครับต้องใช้เครื่องปั้นน้ำนะครับ
อาจารย์นครศรี
เหมือนเดิม
กรมชลประทาน
ไปพี่น้องมานี่ สุดละไปพอกันบ้านเสียปุ๊ครับผม เอาพี่น้องปองไปตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึง ฟาร์มสเตย์นะครับ ร้านกาแฟพี่จอนนี่นะครับ นี่หอดนะครับ พี่น้องพี่น้องปองปาย บ้านละเวโอ้บ้านนาแกตำบลละเวนะครับอำเภอพิบูลจังหวัดบุรีราชธานีนะครับหอดแล้วอ้อมกอดทุ่งนาแห่งทุ่งนาพี่จอนนี่นะครับ พี่น้อง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านเสียปุ๊นะครับกกแต้สตูดิโอพี่น้องปองไปเอ้ย มามึงประเทศยังกันอยู่ ป๊าบ เดี๋ยวเขาBM ก็จอดอยู่แล้วก็ฟอร์ด แดงในตำนานก็จอดอยู่ครับพี่น้องมามึงกันเพิ่นไปอยู่ไสน้องพี่น้อง ปองไปเนี่ยเขาก็ถึงแล้วครับบ้าน กกแต้สตูดิโอของเขา สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีพี่ลินครับ
ไม่เห็นแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงมันออกมา
<laughs> สวัสดีเจลินครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างทั้งบุญทลิก
อัน น้ำท่วมน้ำท่วมแล้ว
ท่วมอยู่บ่
ครับสวัสดีน้องแก้มหอมครับผมสวัสดีครับ
อันไป
น้ำกำลังท่วม
น้ำกำลังท่วมได้ปลามาอยู่บ่เนี่ย
นะ ได้มาแล้วเนาะ
ได้ปลามาให้ทอด
เออไม่ทอดอยู่เอือบมาอย่างดีเฮ็ดมาเรียบร้อยทอดอย่างเดียว
เห็นบ่นั่น
ผู้ใด
ผู้ใดมานั่นน่ะ
ผู้ใดล่ะ ใช่ล่ะ
ผู้ใดมา
ผู้ใดมานั่นแล้วเบิ่งพ่อแม่
นะพระ อ้าวสวัสดีพี่วุฒิกาฬสินธุ์ครับผมโอ้นึกว่าตายไปกับเพลงนะครับโอ้แมน อ๋อ
เดี๋ยวให้เจ้าของ
มาใหม่ครับมา
มาใหม่ครับ
มาได้ใส่อีก
มาได้ใส่อีก มาใส่อีกเนี่ย
พระเอกมาจากไหน
โอ้เพิ่งมาจากบ้านครับผม
บ้านใส่ล่ะ
ที่บ้านขวบ
บ้านอยู่ใส่ที่จริงศักรินคนบ้านอะไร
มันเป็นคนเลด
ที่จริงเป็นคนเลดครับ
เลดตีเลดอุลมบ่
เลดอุดม
เลดลง
เอาแล้วเมื่อกี้มาจากไส
ตอนนี้เป็นคนสิรินธรนะครับ
เอามาจากสิรินธรนี่ยังไปอยู่อย่างนั่นน่ะ
ไปรับจ้างทำงานจ้า
ไปรับจ้างกรีดยางครับ
อ๋อเป็นลูกจ้างเพิ่น
ครับผม
อ๋อให้แน่อยู่เนาะเงินเดือนก็ให้แน่อยู่ด้วยเนาะ
ไม่รับสมัครงาน
เพิ่ม
เพิ่มไหม
เพิ่ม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 เรื่อยๆค่ะ
เจ้าอยู่นี่แหละ
ผู้รับสมัครเพิ่มเรื่อยๆจะเปลี่ยนหน้าเรื่อยๆ
อ๋อถ้าสมมติว่า
ลูกมือ ลูกมือ
ลูกมือไปเป็นลูกมือ
ได้ได้
ไม่ถ้าสมมติลูกจ้างไม่ดีกับบ่ผ่านงาน
ไม่ดีเปลี่ยนใหม่เรื่อย
เออ
เปลี่ยนไม่เรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ๆได้มะขามแช่อิ่มมาฝากสุรินทร์
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าจะมากินส้มตำนะคะ
ใช
มะละกอก็เตรียมมามะนาวก็เตรียมมา
่ ขอบคุณมีบ่อยปูออกมาเลยซื้อให้ปูซื้อแล้ว
โอ้
<laughs> อ่า
พอดีได้ปลาสักกะรีนเพิ่นไปตื้นแห
ตึกแขมาขึ้น
เอามองเก้านั่นบอกมองเก้านั่นบอก
อยู่แถวบ้านใช่ไหม
แมนแมนของเก่าล่ะ
แถวบ้าน
มองเอาเยอะนั่นบอก
ครับแมนครับ
โอ้ยคลิปนั้นน่ะ
เป็นล้าน
ล้านน่ะ
ล้านนะ
เดี๋ยววันนี้จะไปใหม่ไหมคะวันนี้จะไป
ล้าน อยากไป
แม่
เดี๋ยว
อยู่เด้
เนี่ยสิชวนพี่ผู้ไปปลาขึ้นเลยเขาไปบ้านแหเนี่ย
พอก็แม่
ชวนพี่วุฒิไปเลย
กำลังไป
เขาไปเอาปลาคนบอก
ไปเอาปลาก่อนนะ
ผู้อื่นไปงานนั่นเนาะ
ไปเดี๋ยวไปหาพี่ปุ๊กัน
ไปเบิ้งไปเบิ้งเสียปูเฮ็ดหนังก่อนไปมาดูมาดูโอ้ยมดกัดปากที่ขึ้นต้นบักเขียบเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ว่าจะ ได้
ว่าพระเอก
พีพิลเลอร์บอก
เป็นไง
ทำเพลงใช่ไหม
ทำเพลงเสร็จแล้วพี่
แกหมอพี่ทิ้งมาเล่นด้วย
น้ำตา
น้ำตาหัวใจขี้กับผมสวัสดีเสี่ยปุ๊ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะแนะนำนี่คือพ่อครัวนะคะ
นึก <laughs> กำลังต้มไก่
เราส่งไก่อยู่
พ่อครัวหัวปลาบอกว่า ไปซื้อ
บอกเพื่อนมาหนึ่งคนในห้องนึง
ค่ะ
ควบเพิ่นไปอยู่กรุงเทพนานดูขาว
ขาว
ขาวดิเนี่ย
ผมด้วย
ธรรมดาละ
อือ
ขาวดิเนี่ย
สาวหลายเนาะอยู่เทียมเนาะ
เอ้ย
ดี เอาดิฉันสาธิตไป มาดิฉันสาธิตไป
แก้ผอมลงเยอะนะ
จอยลงอ่ะเห็นงานหลายเนาะสงสัยเห็นงานหลาย
บอกเสียพวก
เวลากินเขาเลย
เห็นบ่
บอก
แม่
จอยลงหลายเติบเลย
เห็นแล้วเขียน
ฉันท้อย้ำไหนก็ว่านอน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 
น้ำเย็นซะเนาะ
มีแต่ย้ำนอน
แสดงว่าตอนกลางคืนแกไม่อยู่อ่ะที่
เออ
เออยังเมื่อคืนพี่บ่เคยโทรยังเมื่อ
นั่นใช่ไหม เห็น
เออ
คืนพี่บ่เคยโทรหาไอ้ปุ๊จักเทื่อ
ไหม พี่ลินพลาดแล้วพี่ลินจะต้องโทร
โทรมาก็บ่รับ
พี่บ่โทรเพราะว่าเราก็ยังบ่โทรหาพี่คือกันเรื่องอย่างที่โทรเปลืองค่าโทรศัพท์
มาโทรกันว่า มาโทรกันว่า3 ทุ่มโทรปั๊บ3 ทุ่ม
<laughs> เวลาไหน
เวลา3 ทุ่มโทรนะมึงออกไปมึงแท้นะ
เออ
แม่นดอกอยากให้ลูกให้เห็นนั่นคุยกับพ่อ
เออ
นะ
โทรมาโทรหาเอง
อืม
ฮะอะไรนะ
ไม่ต้องโทรมาโทรหาเอง
รอ
นี่ สามมือโทษเธอหนึ่งวะ
คนรอคนรอเลิกได้
เออ
รอเลิกได้ครับ บอกไอ้โป้เราไปตลาดไปซื้อไก่มาต้มกินนะเดี๋ยวกูเอากับสักกลินสีแวมาหานะคะ
เดี๋ยวเราเอาไปหาก่อนไป
ครับ
มึงกันเลยสิ
ฮะ
กาฬสินธุ์นี่เราสิบ่อยู่ได้นี่เราบ่ได้
ไปไหน
มาเที่ยวธรรมดาเด้
อ๋อ
เรามีธุระที่ไปข้างหน้า
อ๋อได้ข่าวว่าจะไปศรีเกียรติด้วยนะ
พี่เป็นนักร้องอยู่ศรีสะเกษธรรมดาเรามีทาบ้ทามมาเดินตามความฝันได้แล้วละล้าน
โอ อืม
พี่วุฒิยังได้งาน
บักหมาน้อย
เออ
เออเป็นยังไงเพลงเจ้าอ่ะ
เออ
วุฒิกาฬสินธุ์จะได้ฟังเพลงไหม สักกลินบักขามเปียกหรือยัง มาสิมาเข้ากล้องตรงนี้
อืม
มาครูอัพไปทายเห็นไหมเดี๋ยวที่ให้
โอเคค่ะ
สักกลินบักขามเปียกแล้วมาร้องเพลงโชว์นะคะเพลงนี้นะเสียปุ๊เตือนแล้วไม่ฟังนะคะ
บอกว่าอย่าทำอีกบอก
เตือนแล้วมาฟัง ยังดันทุลังอยู่บอกพี่โจ้ก็เตือนแล้วมาฟังเชิญเชิญเชิญ
จะปล่อยที่ไหน
ปล่อยปีไหน
ปล่อยเร็วๆนี้ครับ
เพลงอย่างก็เดี๋ยวเนี่ยเหรอ
เพลงเป็นเพลงแนว
เดี๋ยวเสียปุ๊
อินดี้ สาวๆเพื่อ
เธอเตือนสักกลินแล้วใช่ไหม
เรื่องอะไร
เตือนแล้วไม่ฟังยังดันทุลังจะทำต่อ เพลงอย่างเพลงอย่างเพลงอย่าง
เพลงหัวใจกี่ไก่ปูนะครับ
หัวมันอยู่เร็วเพลง
อืม
มวนอยู่เลย
พอฟังอยู่
ถ้าเบิ่งเด้อ
อืม
ว่าเราสิเฮ็ดเพลงที่สองออกมามวนบ่ขนาดทุกคนเตือนแล้ว
เสียงว่าแม่นอันนงโลเพชรต้องใส่
ลองร้อง
เริ่มจากท่อนหรือจากท่อนเด้อ
ร้อง
เดี๋ยว
อ่ะ
จบเพลง
ไอ้ซักห้อง
ไอ้ซักห้อง
ให้ไอ้วุ้นห้องเปรียบเทียบกับเบิ่ง
เออ
เออ
สอนแล้ว
ให้ร้องจบเพลงให้ฟังครับ
โอ้บ่จบ
จบเพลงก็ได้
อืม จบเพลงมาได้
จบได้แล้ว
ยังหาแต่ไฟอยู่
เอาสักท่อนหน่อยสิ
เอาทันคุณนะ เห็นหัวใจอายเป็นขี้ไก่โปสันบ
ลงโลเพชรต้องใส่ มาแล้วครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
่ น้องเหยียบแล้วบ่พอยังเขี่ยทิ่มไป เอา
ผมจำไหนซ้ำนี่
เอาทันฮุกทำนี่ละ
นะคะเพลงหัวใจผีไก่โปนะคะเป็น
เสียงนุ่มหวาน
หวานนุ่มหวาน
ยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะ
เสียงนุ่มนุ่มหวาน
เสียงหวาน
นุ่มหวาน
นุ่มหวานเท่านี้บอกแล้วยังไงต่อแค่นี้บอกคะ
มันเป็นตาดังบอมันเป็นตา
โอ้
ต้องรอติดตามนะครับเร็วๆนี้นะครับ
ได้แสนวิวล้านล้านวิว
คอมเมนต์ที่
MV เสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ลง teaser นะครับเดี๋ยวจะลง
MV นี่ได้ปลายน้ำมันได้ค่ะมานั่นเนาะ
ไปนาโปรดักชั่นนะครับ
นะคอมเมนต์ที่เป็นที่
นุกเจ้ากับไปหน้านะครับเอ้ยนุกเจ้าไป
อืม
แสดงอาการ
หน้าแล้วก็แสดงอาการกับไปหน้านะครับที่ผมเคยร่วม
เขาได้เขา
อ่ะไม่นี่นะครับ
ขนาดยังไม่ได้ใช้ไมค์
ได้หลายสิบวิวหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูเพลง
ขนาดยังไม่ได้ใช้ไม้นะอาจารย์พูดมาว่าเสียงนุ่มปานนี่นะคะ
นี้ เออ
MV เนี่ยก็สุดยอดแต่ว่าแก้มหอมนี่ว่าโอ้โหทำไมน้าศักดิ์หล่ออยู่ตลอดเวลา
นี่รอมึงเลย
ขนาดเมาเหล้าอกหัก
อ่ะยังไงเดี๋ยวให้แก้มหอม
ยังหล่ออยู่ตลอดเวลาเลย
แก้มหอมว่ามันเป็นยังไงบ้างแก้มหอม
แก้มหอม
แต่แล้วคือเพลงอ่ะเนื้อเพลงมันไม่ได้ใช่ไหมคือทักษะเราทำตัวให้ มันเหมือน ชื่อเพลงอ่ะทำตัวให้เหมือนขี้ไก่อ่ะ
<laughs> มันยังไม่เหมือนอีกเหรอ
น้าศักดิ์ทำเหมือนหล่อเกินไปใช่ไหมลูก
ใช่ตอนที่ร้องเพลงที่อยู่ในป่าทักษะชอบแต่งตัวดีๆใช่ไหมแล้วคนเมาที่ไหนเขาเซ็ตผมกันเหรอมา
เออ
เห็นไหมนี่เพื่อนส่งมาให้ลิ้นกับแก้มหอมบ้างนะคะแก้มหอมก็นี่เลยหูน้าศักดิ์ทำไมไม่ทำตัวให้เหมือนขี้ไก่โป๊
นี่ผมต้องทำ MV ใหม่ไหมเนี่ย
แม่ต้องตัดตอนนั้นออกเนี่ยต้องเฮ็ดผมแบบยองๆอ่ะลองเฮ็ดมั้งเฮ็ดผมให้หยองๆอ่ะ อย่างนี้จะไปทำทรงหล่อมันไม่ได้นะคนอกหักอ่ะ
ใช่แล้วก็เวลาเมาใช่ไหมให้ไปนอนหน้าร้านเหล้านอนลงไปนะแล้วก็ให้มีคนเดินผ่านมาก็เท้าเขี่ยนะสักว่าตายแล้วยัง
อ๋อ มันมีฉากคุณครูเตะอยู่นะ
นี่คือไอเดียของแก้มหอมนะคะกับเบิ้งกับ
อ่า
ได้ใช่ได้
เดี๋ยวเพลงต่อไปต้องปรึกษาน้องแก้มหอม
เดี๋ยวนะเพลงต่อไป แก้มหอมได้แก้มหอมก็มีไอเดียนะ
เพลงต่อไป มีซื้อมาใหม่แล้วเพลงหนึ่ง
ซื้ออีกแล้วเหรอ
เพลงต่
ยังจะซื้ออีกเหรอ
ใจเอาอีหลีใจเอาอีหลี
อจากเพลงนี้นะครับต่อจากเพลงไอ
ยังจะทำอีกเหรอ
ต่อจากเพลงนี้นะครับก็จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับ
อาจารย์ว่าที่ว่าจะคำที่บอกซื้อเพลง
ว้าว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 
จะเป็นเพลงเร็วหน่อย
ซื้อเลยครับซื้อ
ซื้อเลย
เลยนะครับ
ยังจะทำอีกเหรอ
ส่วนยางขายเยอะส่วนยางขายเยอะ ติดยางได้เลย
กรีดยางเก่ง
สิตนเจ้าของสอกแหมยังจะทำอีกเหรอ
ฉีดยา ได้เงินแล้วก็ซื้อเพลง
เออ
ดีคนมากเนาะจะไหนเนาะ
เรายังเดินตามหาความฝันสักกลินก็เหมือนกัน
คนทำมากก็ขึ้นกัน อันนี้ตามหาจะลอยป่ะเหรอ จะตามโค้งได้ผู้หญิงเนี่ย
เออ
ผมทั้งสีเกียรติ
อยากเขียนเพลงอีกป่ะอาจารย์วุฒิ
โอ้ยที่สเกต
ก็ รอก่อนครับ
รอก่อน
นะคะเดี๋ยว
ไปหาเงินก่อน
อ่ะหาเงินก่อนนะคะเดี๋ยวที่สมทบทุนดอกอะไรก็ได้
ให้อาจารย์ได้แต่งหาสักเพลงที่
เออใช่ใช่
เราไปเฮ็ดงานเขาก็ต้องยังสั่นเนาะ
อืม
ก็อีกแล้วก็ไปที่ไม่ได้
ก็มีอีกเพลงหนึ่ง
ถ้ามีเพลงอาจารย์รามินด้วย
นั่นแหละนะคะ
ที่เขาฝากมาให้ก็มีอีกเพลงหนึ่งคือ พอห่างแต่ยังหน่อย
ผู้ใดเจ้าอ่ะ
จากชีวิตจริงเหรอ
ของเขาฝากมาให้นะ
อ๋อ
จาก FC เป็นส่งมาให้นะ
เราเมียสามเด้
เป็นพ่อห่างแต่ยังหน่อยถือจอบไร้อะไรนี่สักอย่างนี่แหละ
อืม
อาจารย์พุทธเราเมียสามสักกลินกี่เมียถึงจะเป็นพ่อห้าง
รอติดตาม กับมีผู้เดียวนะ
ใครล่ะ
อยู่ทางไหนนอเด้
เราคลิปนี้ถึงกับปากนะคะห
ครับผัม
วใจขี่ไก่โป๊ะเขาหวานในมืออีกบ่
ก็ส่งมาแล้วพี่ปุ๊ไอ้รอในห้างครับ
แล้ว รอในห้าง
ใน
อ๋อ
ตัดสิน
โรงห้างในห้างอัน
ในห้างต้องไปเล่นของก่อนไหมอ่ะ
อนุมัติไทยโอดครับผม
เขาต้องไปบนบานศาลกล่าวก่อนได้รอบเนี่ย
เออต้องไปเล่นของไหมเพลง
เออเล่นฟองแล้ว
สักกลินต้องไปเล่นของ
ต้อง ฉลองก่อนครับต้องค่อยปล่อย
ต้องฉลองก่อนแมันบอกนะเขาก็ต้องไปบนบอกไปจุดธูปสิแม่บนก้อนเอาหัวหมูจากหัวแต่นะให้มันได้จากวิวจากวิวแต่นะ
อ่า
เขาต้องนี่เนาะ
เนาะ
<laughs> ต้องเล่นของ
ที่จริงเขาต้องเด้เขาต้องไปเด้เพราะว่าทุกรอบเขาไม่ได้ไปเนาะเพลงผู้บ่าวบ้านก็ไม่ได้ไป
เออจริง เออ อ่า
ฝากเด้อผู้บ่าวบ้านนะม่วน
อ่าม่วน
แล้วที่เข้าหน้าอันนั้นอีกแล้วได้ไง
แสนแล้วแสนกว่าแล้วครับแสนกว่าแล้ว
แล้วก็เพลงอ่ะที่ร้องกับอ้อ
ฝันดูลมแรงๆเออนั้นก็เพราะอ่ะ
ไทยรัฐเนาะ นั่นกับม่วนนะคะมันจริงๆมีเพลงหลายเพลงที่ม่วน
คุณ 200,000 วิวแล้ว
เข้าไป ค่ะ
200,000แล้วใช่ไหมโอ้
200,000 แล้ว
คุณครูออฟก็เปิดทุกวัน
นะคะ
ตอนเข้าห้องน้ำ
เปิดฟังนะคะซอยกันเด้อค่ะเด้อจะได้เป็นกำลังใจให้ศักรินและก็ อาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์ที่ได้หาเงินมาเฮ็ดขอกเฮ็ดเพลงอีกนะคะ
สองนักร้องแห่งค่ายกกแต้
มันก็ซอยไปนิดๆหน่อยๆค่ะไม่ได้อย่างไรเด้อเพราะว่านั่นน่ะ อันกันตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะแล้วสปอนเซอร์เขาก็บ่
ครับก็คอยดูแล
อยู่
สปอนเซอร์ปุ๋ย
นะครับเขาก็
สปอนเซอร์เขาบ่อยู่
สปอนเซอร์ปุ๋ยกับบ่มี
สปอนเซอร์อันเก่าเขาเนี่ยนะเพิ่นบ่อยู่เลย
ปุ๋ยกับไปแล้วหัวอาหาร
ยักษ์อย่าขายาว
ปลาหัวอาหารไก่หัวอาหารแมว
รับหมดนะคะรับหมด
เออ
อุ้ยที่จริงศักรินถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วเราก็เอาพวกปุ๋ยพวกอย่างที่ร้านหมูกระทะเอามาใส่ก็ได้เด้
เออเออ
ก็ได้ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ฝากแล้วกันนะคะ
เป็นผู้สนับสนุนหลัก
ครับผมก็ขอฝากนะครับซิงเกิลใหม่เนาะ
ถามในห้างเด
ลงเมื่อใดเมื่อใดสิออก
จะปล่อยวันไหน
ในห้างครับต้องในห้างครับวันที่เท่าไหร่ครับ
ทีเซอร์เนี่ยไปหาพกกับท่านมีอยู่ ท่านมีให้ละเอียด
ต้องส่งปกไปให้อาจารย์วิเรศทำนะครับ
เด้อ
แต่วิเรศตันตะเขตนะคะ
ถัดไปครับ
ไม่ต้องมีหน้าปก
ไม่ต้องมีหน้าปก
ไม่ได้แล้วมันเป็นภาพดำๆขึ้นมาแล้วก็เป็นกกแต้สีขาวมาขึ้น
ได้
รับแล้วสักทีที่ปากอยู่เดียว เอาหนังสือมา
ก็ดีนะคนจะได้กดเข้า
ก็ดีนะ ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบไอ้เนี่ยให้มันเนี้ยบมากก็ได้นะ
มันแปลก หล่อ
แต่ว่าสักลิ้นเราชอบเนี้ยบได้เห็นเราแต่งตัวว่าขนาดเราเป็นพระเอกแล้วยังบ่อันนั้นเลย
ถ่ายหน้าปกไว้อยู่เหรอถ่ายรูปหน้าปกไว้ไหม
ถ่ายไว้เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวส่งให้อาจารย์วิเรศ
ขนาดวันนี้ต้องเซ็ตผมเลยเออขนาด
น้องแก้วหอมบอกว่าเอา
ส่งให้แท้โจ้ซะละ
ขนาดนั้นต้อง
ท่านอนกินเหล้านะแม่เป็นหน้าปก
นะ
เอาท่าเมาเหล้าเป็นหน้าปกบอก
นะคะ
เด้อ
เดี๋ยวต้องให้ส่งมาให้เลือกซอยกันเลือกเนาะซอยกันเลือกนะคะออกไอเดียเนาะ
เออส่งมาให้แก้มหอมเลือก
ที่ไปอยู่บ่เนี่ยมาที่22แล้วที่ไปอะไรไปนั่งอยู่บ่
เดี๋ยวต้องเพลงก่อน
22 ถ้าไปก็ต้องไปกลับครับ ต้องเดินทางกลับ
เป็นวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ
เป็นวันจันทร์
โอ้ยเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ค่อยไปก็ได้เดี๋ยวพี่ไปนะวันศุกร์วันอย่างนะคะ
ใช่เนาะเอาวันศุกร์
ครับ
วันเป็นวันจันทร์นะคะเดี๋ยวจะแวะไปแล้วกัน
อะไรเงี้ย
อ่ะ
จะ
ฝากเพลง
ฝากเพลงหัวใจขี่ไก่โปนะครับของศักรินทร์บักขามเปียกนะครับ
ที่มันสีเหงา
โดยประกาของอาจารย์แนบโคกเต็นนะครับ อาจารย์แจ็คเฮ็ดดนตรีนะครับแจ็คเดชอุดมทำ
ยืนใกล้ๆกันนะยืน
ใกล้ๆ
ดนตรี
ใกล้ๆกันเออ
กันเออใกล้ๆกัน
นะครับ อาจารย์แจ็คทำดนตรีนะครับแล้วก็ ออยแสงสินนะครับจอห์นนี่มิวสิกนะครับเป็นคนคุมร้องนะครับ
อีกแล้วเดี๋ยว
อีกแล้วครับคุมร้องนะครับ
คุม เนาะ
คุมอยู่3 วันครับ
เก่งคักเลยเราหลอก
ออยแสงสินเนี่ยถ้าไม่ได้คือไม่ได้ครับไม่เอาครับให้ร้องใหม่นะครับก็ขอบคุณอาจารย์ออยแสงสินหลายๆเด้อครับที่ ซอยผลักดันนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่คอยเป็นกำลังใจนะครับ
นะ
ก็ฝากเพลงหัวใจขี่ไก่โปนะครับเร็วๆนี้นะครับทางช่องกกแต้สตูดิโอนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ลินขอบคุณพี่ปุ๊นะครับขอบคุณทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่ลิน
จะมาเบิ่งว่ามิวสิกวิดีโอมันคือแก้มหอมเมาวะ ขนาดเมาเราก็ยังรอมันไม่ใช่มันไม่ใช่นะคะรอเบิ่งรอมึงเตือนแล้วไม่ฟังก็ยังดันทุรังอีกนะคะ
เออ ยังทำอีกเลย
ลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมและทีมงานขอกราบลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปงานนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสัดีค่
บ
ะ
ะ
ครับ
โอ้จับตาแก้มหอม